I just wanna be a boy.
สวัสดีครับ ผมครูแมนจาก The Inner Studio นะครับ ตอนนี้ The Inner Studio เนี่ยก็เปิดคอร์สสำหรับผู้ชายแล้วนะครับสำหรับน้องๆรุ่น หกถึงแปด และ เก้าถึงสิบสาม ปีนั่นเองนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยครูแมนและครูฟุกจะมาสอนน้องๆนะครับ เต้นฮิปฮอปแบบ boy ๆเลย หรือว่าจะเป็นแบบสไตล์ K-pop ก็มาจอยกันได้นะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นเหมาะสำหรับคนที่เรียกว่าไม่มี basic การเต้น หรือว่ามี basic มานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมา up skill กันได้นะครับ ยังไงก็รายละเอียดก็ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ
I just wanna be a boy. 맘을 열어줘. Be my, be my, be my girl.
ครับสำหรับใครที่สนใจอยากสมัครเรียนนะครับ หรือว่ามีคำถามสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็ add LINE ได้เลย LINE at sign The Inner Studio ตามข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็มาจอยกับผมเยอะๆนะครับ สมัครเรียนกันเยอะๆนะจ๊ะ เจอกันครับผม